สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะมีคำถามถามครับถามมาจาก LINE แอดในกรณีค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาที่เป็นบัญชีชั่วคราวณวันสิ้นรอบปีงบจะออกมาหน้าตาแบบไหนคะ อันนี้ถามเรื่องค่าก่อสร้างนะที่เรียกเก็บและบัญชีชั่วคราวนี้อยู่ในผังบัญชีอะไรคะงานระหว่างก่อสร้างก็แสดงเหมือนงบต้นทุนผลิตที่เหมือนงานระหว่างผลิตเข้าใจถูกไหมคะคำถามนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ สัญญาก่อสร้างอาจารย์เจี๊ยบคำถามแรกเลยค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาคือเราไปติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรไงเขาเลยถามว่าค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาเป็นบัญชีชั่วคราวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วรอล้างออกตอนที่เราผลิตเสร็จ
อือฮึ
หรือสร้างสินทรัพย์นั้นเสร็จ
ค่ะค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาที่เป็นบัญชีชั่วคราวบัญชีนี้นะคะเราอาจจะตั้งผังบัญชีอยู่ที่หมวด2เป็นบัญชีหนี้สินเอาไว้ก่อนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนแต่ละงวดที่เราเก็บมาเราก็ลงบัญชีนี้ไปเรื่อยๆนะคะพอมาถึงสิ้นปีเราก็มาประเมินในเรื่องของ ส่วนที่ ทำเสร็จนะคะว่างานที่เราทำเสร็จเนี่ยเราทำเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เราต้องมารับรู้รายได้แล้วบัญชีค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญานี้เราจะถูกล้างออกเมื่อไหร่หรอนะคะ เมื่อส่งมอบงานก็คือเสร็จ100%เราค่อยล้างออก
ดังนั้นถามสองเรื่องนะค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาเป็นบัญชีชั่วคราวอาจารย์เจี๊ยบบอกตั้งพักไว้ก่อนแล้วรอล้างออกเมื่องานเสร็จ
อืม ค่ะ
ส่วนงานระหว่างก่อสร้างเนี่ยเราก็ตั้งไว้ทางด้านเดบิตตลอดแหละ
อือฮึ
พอเมื่อเสร็จเราก็ล้างออกกลายเป็นสินทรัพย์ที่เราสร้างเสร็จ
ค่ะ
คำถามถามว่างานระหว่างก่อสร้างอยู่ในงบต้นทุนการผลิตเหมือนกับเรื่องของต้นทุนการผลิตไหม ก็จะเหมือนด้วยถูกปะ
อืม ค่ะอาจารย์มันก็คือมันเป็นบัญชีสินทรัพย์บัญชีหนึ่งค่ะ
นะก็ในงบต้นทุนผลิตก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ วัตถุดิบที่ใช้ค่าแรงงานค่าใช้จ่ายการผลิตเอามาบวกกันเป็นต้นทุนทั้งหมดบวกงานระหว่างก่อสร้างต้นปีหักงานระหว่างก่อสร้างปลายปีก็จะกลายเป็นต้นทุนงานที่ผลิตเสร็จในรอบปีนั้น
อือฮึ ค่ะก็คือต้นทุนค่าก่อสร้างนั่นเองค่ะ